นี่เราอยู่ที่งานสัตว์ที่ซีคอนบางแค นี่ก็ซื้อบัตรตรงนี้
เอากี่ใบเดียว
ไปดูก่อนดิจะจับอะไร
บัตรในงานนะคะจะมีมูลค่า 20 บาท แล้วก็มีโปรโมชั่น 350 แล้วก็มีซุปเปอร์ VIP ค่ะซุปเปอร์ VIP เนี่ยจะจับได้ทุกหางเลยทุกชนิดในงานเลยนะคะ
ดูเขาขดดิเธอ
พยายามไม่มันพื้นที่มันมี
ดูดิเขาขดแบบ
ห้อยหัวด้วยนะ
เหมือน เหมือนรังผึ้งเลย เลี้ยงไหม แต่สีมันเฮ้ยสีเหมือนเซิร์ฟสเก็ตเขาเลยอะที่จะซื้ออันใหม่ สีเดียวกันเลย เหมือนพวกงูทางมะพร้าวเนาะ ที่อยู่ตรงมะพร้าวนั่นสีดำๆอ่ะ นี่อยู่นี่เธอ ดูเลยนะ
ใช่ใช่ หลบ
เออ มีห้ามไม่หาห้ามใช้แฟลช สีดิ ดูดิ ดูหัวมันดิเธอ
เธออันนี้มันกินอะไรเข้าไปป่ะ
ไม่น่ามั้ง ถ้ากินมันต้องเป็นป้องๆที่ตัวใช่ปะ
นี่ยังไม่ป้องอีกเหรอแล้วดูหางหน่อยหนึ่ง
มันก็จะกินกี่ตัวหนูไปกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7อะข้างในมันอะ เธอแปลกอยู่เนาะ เฮ้ยมันตามด้วยเธอแล้วกล้องเขาร้อนแน่เลย
อะไรนะ
มันตามกล้องด้วย เฮ้ย นี่อวบอ้วนจัง ย่นเชียว เธอนี่ตัวนี้น่ารักเนี่ยนะเธอสิ น่ารักไหม
ไม่เพราะว่าตัวนั้นน่ารักกว่า น่ารักเพราะแบบอยู่ในกรงนะ
นี่เราเริ่มจะมา
ใส่งูแล้วเหรอ
อะไรที่แปลกๆ ดูดิแต่หน้ามันก็น่ารักเลยดูดิ หน้ามันก็จิ้มลิ้มนี่นะ นี่ไงแมงป่องแมงป่อง แมงป่องนี่ไง นี่เป็นแมงป่องไหมเธอ เป็นตัวเล็กๆนั่นไงตัวเล็กๆ
ไหน อ๋อ
เห็นปะ
อืมอืมเหมือนแมงสาบเลยอ่ะมันที่เล็ก
ตะขาบ
อ๋อแมลงสาบ
สามารถดูใกล้ๆได้เลยนะเผื่อมองไม่ชัดเพราะว่าตัวมันเล็ก นะครับเล็กมากนะครับ
ออกจากกลัวครับ
อะไรนะ
เขากลัวครับ
ไม่เป็นไรฮะ
ครับ
ช่วยดูให้อย่างนี้นะ
เนี่ยดูดิอะ
มองไม่เห็น
เห็นปะอ๋ออยู่ตรงนั้น
ครับ
เห็นปะ
พวกนี้เขาจะเรืองแสงได้นะครับไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่เกิดมาก็เรืองได้เลยครับ
อ๋อถ้าอยู่ตอนกลางคืนก็จะเป็นสีน้ำเงินสีอะไรอย่างนี้เลยเรื่อง
ไม่ต้องกลางคืนเลยครับกลางวันถ้าไฟมันส่องได้มันก็เรืองเลยแต่เขาจะเรืองเฉพาะใต้ไฟ
อ๋อ
black light สีม่วงเท่านั้น ใช่ถ้าเป็นไฟธรรมดาไม่เรือง
อ๋อ เวลา
ครับ มันเป็นลักษณะเด่นของเขาเพราะพวกเนี้ย คราบเขาหรือเปลือกข้างนอกเขามันจะมีสารเฉพาะ
ครับ
ที่มันจะสะท้อนกับไฟตัวนี้โดยเฉพาะเลย
อ๋อสังเกต
ใช่ครับ ไม่ว่าจะสีไหนไซส์ไหนทำได้หมด
อืม
อันนี้จะมีเป็น
เออเนาะ
ผมเอาคราบเขามาบดแล้วไว้ในทรายถ้ามองผ่านๆเราก็จะพอเห็นข้างบนใช่ไหมฮะเป็นเศษๆแต่พอเราส่องไฟจะเห็นเป็นประกายอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับ อ๋ออันนี้คือเศษเขา
อ๋อ
ใช่ครับนี่ทุกอันเลย
อ๋อ
เนี่ยฮะ
เออว่ะ
แต่พอเราปิดไฟมันจะมองยาก
ใช่
ครับผมบางทีเวลาเราไปธรรมชาติ เราแบบไม่รู้ว่าตรงเนี้ยที่เราจะนั่งตรงเนี้ยมีแมงป่องไหมบางทีใช้ไฟพวกนี้มันช่วยได้
ไม่รู้ ครับ อ๋อโอเคผมหา
ครับ บางทีเงี้ยมองไม่ค่อยเห็นหรอกครับตัวเล็กๆอยู่ในนี้
โอ้ติด อันอ๋อนั่นคือมีอยู่ข้างในด้วย
ใช่ครับเนี่ย แต่ผมส่องไฟมันจะเห็น
อ๋อมันจะโดดขึ้นมาเลย
เนี่ยครับพวกนี้มันจะเรืองง่ายครับ ใช่แล้วก็แมงป่องพวกนี้มันก็จะ
โอเคครับ
ชอบหลบอยู่แล้ว เรามักจะโดนปล่อยก็คือเราพลาดไม่เห็นครับผม
อ๋อชอบหลบข้างใต้ อ๋อไปนั่งทับมันครับ
แล้วถ้าเป็นสีดำๆแบบเนี้ยมันจะสะท้อนแสงเหมือนกันไหมคะ
ครับ
เออมันก็จะชัดชัดขึ้นมา
สีไหนก็ได้ครับแต่ว่าบางทีส่วนใหญ่ถ้าเป็นสีเหลืองๆเนี่ยมันจะสว่างกว่า
อ่านี่สีสว่าง
อย่างพวกนี้แมงป่องช้างเนี่ยครับตัวนี้ก็ได้ผมเอา
โหตัวเบลเลอร์เลยเธอ
เนี่ยครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาโดนไฟก็เห็นไหม
ดิ เออมันก็จะเรืองกว่า
ใช่อันนี้จะออกเขียวๆ
มองเห็น
ครับ
อ่าโอ
ใช่
้
พวกนี้เป็นชนิดที่สามารถที่จะ handling ได้เพราะว่าเขาจะค่อนข้างนิ่ง แล้วก็พิษเขาจะเบาเหมือนกับโดนผึ้งต่อยหรือเบากว่านั้น
อ่า
และนิสัยส่วนใหญ่จะไม่ใช้หางด้วยจะใช้ก้ามหนีบในไอ้เจ้าพวกนี้จะใช้หางต่อยเป็นอันดับแรกเลย
อืม
ครับผม
โหน่ากลัวนะ เออต้องหาซื้อติดไว้เนาะแบ็คไลท์
ใช่ครับปกติพวกผมที่เลี้ยงกันเพาะพันธุ์กันเนี่ยก็จะต้องมีอุปกรณ์ติดตัวคือเลี้ยงแมงป่องหรือเลี้ยงสัตว์มีพิษเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเขาจะไม่ได้ feeling เหมือนกับเราเลี้ยงงูบอลไพทอนเราเลี้ยงเต่าอะไรเงี้ยกระต่ายเงี้ยไม่ได้คือพวกนี้ก็คือเราเลี้ยงเขาเนี่ยเขาไม่ได้จำเจ้าของอยู่แล้วด้วยความที่เขาเป็นแค่แมงแมลงพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ต้องรอเขาใหม่ครับ ใช่
เราต้องปกป้องตัวเองแต่เราอยู่กับเขาให้ได้อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อืมได้ครับ
ตัวที่รู้นิสัยก็จะพอทำได้อย่างพวกนี้พอได้เพราะเรารู้นิสัยเขาแต่ถ้าอย่างพวกนี้ผมก็ทำไม่ได้ต่อให้ผมเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋ออยู่กันประจำครับ อ๋อ
อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
อ่าไม่ครับตัวที่อยู่ในทรายเนี่ยที่ผมรองพื้นด้วยทรายครับจะไม่ใช่แต่ตัวที่รองด้วยดินเนี่ยส่วนใหญ่จะใช่หมดเลย
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ประเทศไทยมันเป็นเขตบ้านเราเป็นป่าดิบชื้น
ครับ
เพราะฉะนั้นแมงป่องบ้านเราจะชอบอยู่กับความชื้น ครับแต่ในต่างประเทศเขาอยู่แห้งๆเลยไม่ต้องมีน้ำเขาก็อยู่ได้
อ๋อเหมือนอยู่ในทะเลทราย
ใช่
แต่เลี้ยงไม่ไหวอะแมงป่องอะ
ของบ้านเราตัวที่อันตรายที่สุดก็จะเป็นพวกแมงป่องบ้าน
แมงป่องบ้าน
ครับที่เราจะเจอตัวเล็กๆสีน้ำตาลน้ำตาลอันนั้นก็คือถือว่าสุดๆแล้ว
ครับ อ่า
ครับผม แต่ว่าพวกเนี้ย ถืออันตรายกว่าแมงป่องบ้านเราเยอะเลย
อ๋อแต่ไม่มีในบ้านเรา
ก็คือระดับพิษของเขามันโดดกันไปเยอะหลายเท่าครับผมก็จะอันตราย
ครับ อืม
ใช่แต่พวกนี้สบายมากพวกนี้แบบ handling ได้ เขาจะไม่ค่อยต่อยอยู่แล้ว
โอเคครับ
คนเริ่มต้นจะชอบตัวนี้ฮะตัวใหญ่ด้วยไม่เล็กเกินไป
อ๋อหาง่าย
ใช่โอกาสที่แบบจะหนีเจาะรูแล้วหนีมันแทบจะไม่มีอยู่แล้ว
ครับตัวมันใหญ่
อย่างพวกนี้อย่างแมงป่องบ้านตัวเล็กอันนี้เป็นลูกมันนะครับมันก็เลยจะตัวเล็กหน่อยเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลย
ครับ
เนี่ยฮะ
อยู่ริมนู้น
อืม
ใช่ครับอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยครับไอ้ที่เห็นเป็นเรืองแสงเนี่ยก็คือเป็นคราบที่เขาลอก
อ๋อมีลอกคราบ
เราไม่ได้หยิบออกมันก็จะเป็นทิ้งอยู่ในนี้
อ่า
ใช่ครับ
คือตัวนี้เดียวเองอ่ะ
อุ้ยเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ไปละ
ตัวแค่นี้เองครับ
ดูดิตัวนี้เดียว
ใช่ครับผม
ตัวสักครึ่งเซนเซนหนึ่ง โอ้
พวกนี้ชอบชื้นๆเลี้ยงแบบชื้นๆเลย
นะครับ
ครับผม
อันนี้คือเป็นร้านขายใช่ไหมครับ
เป็นกลุ่มคนที่ศึกษาแล้วก็เพาะพันธุ์ครับไม่ค่อยได้ขายเป็นหลักอยู่แล้วปกติก็คือจะโชว์แล้วก็ให้ความรู้
อ๋อเป็นกลุ่มคนเฉยๆ อ๋อ อ๋อโอเคอันนี้ก็ตามต่อกันได้ที่นี่นะ
มากกว่า
นี่ TikTok เพื่อนรักสัตว์มีพิษ อ่า
เฮ้ยน่ารักเลยอ่ะ
ก็มีตัวนี่
เหมือนของเล่นเลยอ่ะ
เนาะ เหมือนไข่ลานได้แหละโหตัว1,600นะเธอ ขึ้นอยู่ข้างบนเลยกบ
มันเหมือนของเล่นเลยอ่ะ
ดูดิ เหมือนพลาสติกอยู่เนาะ
เออ
ดูดิ เฮ้ยดูตัวข้างบนนี่
หน้าน้องพิมพ์มาก
อืม โพสให้ถ่ายเลยอะ
ตัวใหญ่
ขยับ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  ขยับ ดูหน้าดิ
เหมือนเป็นพญากบเลยอ่ะ
เหมือนเนี่ย เธอคือดูนารูโตะไหม สวัสดีค่ะ
อ้าวตามมาเหรอชอบอะดี
หนีแล้วหนี
หรือหนี
อย่ามายุ่งกับฉันนะ ดูดิดูหน้าดิ หน้าแบบว่า
นี่ดูหน้าตัวนี้ดีกว่าเนี่ย
หน้าดูดิ
ดู ฉันเป็นพญากบ
ไม่ได้ทำ ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ปกติเขากินอะไรเป็นอาหารนะคะ
ก็จะเป็นพวกแมลงอื่นๆครับแบบพวกจิ้งหรีดหรือว่าพวกหนอนนกก็ได้ครับหรือพวกแมลงสาบเหยื่อที่เขาเลี้ยงไว้เป็นเหยื่อโดยเฉพาะก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องดูไซส์ดูขนาดให้เขากินได้
อ๋อ
บางทีตัวเล็กมากก็ใส่ตัวใหญ่ไปไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เป็นสี
ถ่ายได้ครับ
อ๋อนี้มันออกมาที่เดิมเลยนี่นะ ตรงนู้นกับตรงนู้นยังไม่ได้เดินด้านข้างที่เป็นแมงมุม เอาไหนบ้างอ่ะ
ก็นี่ไงสาม
อ๋อมีสามแบบอยู่แล้ว เราให้ไก่ด้วยนะหรือจะเอา
ให้ไก่
ให้ไก่ด้วยแล้วเอาอันนี้มาอันหนึ่ง แล้วก็ตะกร้าอันหนึ่งใช่ไหม เหลืออันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ให้อะไรครับ
เต่าค่ะ
อันนี้เต่า อันนี้ไก่ไปหมูก่อนหรือไปไก่
ให้หมู
ไปหมู
ให้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ยังไงมาแล้ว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  สิ เออระวังนะระวังมือนะระวังมือนะ
กัดกัน เนาะ อ่ะแบ่งกันแบ่งกัน
หมดยัง
หมดแล้วอ่ะ
อันเดียวไม่พอวะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว แล้วอันนั้นให้อะไรบ้างอ่ะ
อันนี้ให้กระต่าย
ตายแล้วเป็ดด่ะ
เผ็ดคืออันนี้
ไหนอะอย่างเงี้ยเหรอโอ้ยเธอดู ตัวนี้ กระต่ายส่วนใหญ่จะเป็นสุกนะ งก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 กินอยู่ตัวเดียวเลย เนาะ ไม่แบ่งตัวอื่นบ้างเหรอ
โอ้
เดี๋ยวน้องเขาไม่หิว
หมดเลยอ่ะ
เนี่ยมันหิวตัวเดียวเลย
เนี่ยโหยหาความรักความเมตตา
ตัวอื่นมันนอนนิ่งนะ
อ๋อ ทำไมแล้วเด็กเขาไม่ เคยกินแครอท
เกือบไหมผมหมดแล้วมันสุดท้ายมันคือใบอะไรอ่ะ
ทำไมรู้สึก
กะเพราเหรอ
อ้าว
อ๋อเหมือนกะเพราเลยนี่ไงมันมองหาใหญ่เลย
อ้าวขอโทษ
ครับ ขอบคุณครับ